ครับปกติชาวบ้านจะแอบเผาขยะ ส่งทั้งกลิ่นทั้งควัน เรารู้มาว่าที่ชุมชนท่ามะนาว เขาหาทางออกโดยการร่วมกันสร้างเตาเผาขยะ เพราะนอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องขยะแล้ว ยังนำความร้อนจากการเผาขยะ มาเผาถ่านได้ด้วย และเขาทำอย่างรู้ค่าพลังงานครับ
ลุงนันคะทำไมเราต้องเลือกกำจัดขยะด้วยวิธีนี้คะ
ครับผม
ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ
ก็วิธีอื่นก็มีครับ แต่ที่เราทำนี่เอาเฉพาะขยะแห้งฮะ
ค่ะ
ขยะเปียกเราก็ไปทำอย่างอื่น
ขยะเปียก
ไปทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ ไปทำปุ๋ยหมัก
ครับผม
เอาแล้วเผาแบบนี้มันอันตรายไหมคะลุง
ก็อันตรายอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ดูแลเอา คืออย่าหนีช่วงที่ไฟไหม้
ขยะเยอะๆก็เอามาสุมๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม แต่ก็ให้มันห่างจากที่พักอาศัยหน่อย คือไม่ให้มลพิษไปรบกวนเขา
แต่พอชุมชนขยายตัว ผู้คนมากขึ้น ขยะก็เยอะขึ้น การเผากองจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชน
จุดนี้เองเราก็ เราน่าจะพัฒนา เผาในที่ จำกัดมันเราไงเราก็เผาอยู่แล้ว
ค่ะ
คือว่ากำจัดขยะใน ครัวเรือนเลยเริ่มต้นเราเป็นคนทำเองเราก็กำจัดเองเนี่ยเราก็เลย มาทำเตาตัวนี้ขึ้นมา
พี่คำออกแบบเตาเผาขยะให้มี2ชั้น โดยชั้นในเจาะรูไว้ เพื่อให้ควันและความร้อนวนกลับเข้ามาในห้องเผาไหม้อีกครั้ง ซึ่งจะส่งผลให้อุณหภูมิภายในเตาสูงขึ้น เผาไหม้ได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
นี่คือเตาเผาขยะแบบซีเมนต์ที่มีความทนทานมากขึ้น ซึ่งพี่คำได้คิดต่อยอดมาจากเตาเผาขยะแบบถัง 200 ลิตร ซึ่งได้คิดทำไว้ใช้เองเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ความร้อนมันสูงแต่ว่าความทนทานไม่มี
อืม
เราก็เลยลองมาออกแบบที่วัดในชุมชนเพราะว่าวัดเนี่ยขยะเยอะมากเพราะว่าคนมาทำบุญก็ห่อหิ้วมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า สมคนมาใช่
เราก็ต้องหาวิธีกำจัดใครอยากจะทำก็ทำได้ไม่ต้องใช้งบประมาณที่สูง
ก็นี่ใช้มาก็ เรื่อยๆก็ปีกว่าได้ เดิมก็ตรงนี้ก็กองทั่วไปก็เราก็เผาจุดไฟเผา พอดีเขาคิดค้นเรื่องนี้มาก็มันก็ดีเลยฮะ เร็วกว่า เวลาประมาณ 5 นาทีมันไหม้หมดแล้วแล้วมันไม่ต้องดูแลมันด้วยเพราะไฟใส่เสร็จเราก็เดินหนีไปเลย
ขยะที่ว่ามัน กึ่งแห้งกึ่งเปียกเนี่ยมันสามารถเผาไหม้ในตัวของมันได้เลยโดยไม่ต้องใช้วัตถุอื่นมาเผาช่วย มันให้ไฟแรง
อ๋อ แล้วมันช่วยแก้ปัญหาขยะในชุมชนเราได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับเพราะว่าการที่ว่าเราเอาขยะมาสุมกองไว้เนี่ยมันจะเป็นควันเยอะมันมีอยู่ปีหนึ่งที่เผาไปแล้วมันลามเข้าป่าอ้อยก็เลยมีการถกเถียงกันมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลกัน
พอแก้ปัญหาเรื่องขยะในบ้านของตนเองได้แล้ว พี่คำก็เลยรู้สึกเสียดายพลังงานความร้อนที่ใช้เผาขยะ เลยคิดนำไม้เข้าไปในเตาเผา เพื่อทำเป็นถ่านพร้อมๆกับการเผาขยะ นับเป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ก็ พัฒนาต่อยอดว่าทำยังไง ให้ความร้อนสูง เมื่อความร้อนสูงขึ้นมาปุ๊บมวลเบาหรือว่า ถ่านนะ มันจะยังไงมันก็ต้องดีมันยังไงมันก็ต้องงั้นเพราะว่าการเผาคือการเผาเนี่ยเราไม่ได้เผาโดยตรงแต่เราเผาด้วยการอบหรือว่าการไล่ความชื้นออกนี่นะคือตัวสำคัญก็คิดว่าจะต้องขยายผลต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องให้มันได้ถ่านที่คุณภาพมาตรฐานและถ่านบริสุทธิ์
อันตรายที่เกิดขึ้นจากการเผากองขยะมีให้เห็นอยู่เสมอนะคะ แต่ที่ท่ามะนาวจังหวัดลพบุรีไม่ยอมให้ความเสียหายเกิดขึ้นซ้ำซากค่ะ พยายามนำองค์ความรู้ที่ได้จากการไปดูงาน ผสมผสานกับภูมิปัญญาเดิม มาสร้างนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงในชุมชนค่ะ